ครับ
อ๋อ
จะกลับแล้วจะกลับบ้านแล้ว
มาจากหนองกลับเหนือนี่แต่
ข้าว ครับ
ต่อเป็นอาชีพหรือว่ายังไง
ว่างๆก็มา
ว่างกับมา
สนุกสนุก
ครับต่อสนุกไป
เลี้ยงมั่งแลกเปลี่ยนกันไปขายกันไป
ครับอย่างนั้น
อ๋อ
แต่ผมไม่ชอบครับ
ส่วน มากไม่ได้ขายครับเอาไปเลี้ยงฟัง
เลี้ยงฟังกัน
ผมไม่ค่อยชอบครับ
มาขายมันหมายถึงขายพวกคนเล่นอ่ะ
อ๋อคนเล่นก็ต้องเป็นนกต่อ
อ๋อ
ต้องเป็นนกต่อก่อน
เอาไปเลี้ยงขันอีกที
ครับ ต้องเป็นนกต่อแล้วถึงจะนั่น
อันนี้เขาเรียกอะไรพะเนียดเหรอ
ครับพเนียด
ต้องต่อดั้ม
ครับ
ถ้าดูตอนต่อ
ไอ้นี่คอนบนไอ้นี่นุ่น
อ๋อมีคอนบนคอนล่างเลยเหรอ
ฐานด้านล่าง ครับนี่คอนบน
มันสับได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ
อ๋อไอ้นนมีสอง
สองคาน
คาน
ครับ
อ๋อมันใบแห้งเลยเหรอเราต้องใช้ใบ
ไม่ได้เอาอะไรเสียบ ไม่ได้เอา
เก่า
ครับใช้ใบเก่า
ได้เยอะๆกี่ตัวนะ
ตัวสองตัวก็เต็มที่แล้วครับ
สองตัวเต็มที่
ครับ
วันก่อนไปสองตัววันนี้ได้ตัวเดียว
มัน
ไปทั่วเหรอ
ไปทั่วไปจบจม
คื อกระเทียมมึงก็กอกหนองกุลาหนองไผ่อะไรไปเรื่อย
ครับก็ไปฮะไป
แถวหนองพยอมอ่ะ
ไป
หลงพยอมก็ไปแต่ไม่คนทางนู้นเขาก็เล่นกันนะ
บารกรรมอ่ะ
มรกรรมไม่ค่อยได้เข้าไปนะนั่นตั้ง
บารกรรมก็มีคนเล่นแถวคลองประกายอ่ะ
ครับมีอยู่
ไอ้ร้านอ่ะโอ้โหมันต่อเขาว่า
อ๋อ
ได้ตัวราคาไม่มีอะไรสองกุกสามกุกสี่กุก
อ๋อ สามกุก สามกุกสามกุกนั่นเขาจะมีราคา
สามกุกก็คือลองไงกุก
กุกกุกกุกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก่อนที่จะกู้เงี้ยนะ อ๋อ มันสามกุก
สามกุกหายาก
หายากสามคุกแล้ว
เหรอ
หายากก็มันก็จะไปโหม่ปักแรดนะครับเนี่ยออกไปเนี่ย
อ๋อแต่มันล็อกคลองไปลำบาก
แต่มันล็อกคลองทางมันขลุกขลักลำบาก
ไปลำบาก
โอ้โชคดีขอบคุณมากเลย
แต่ออกไปเนี่ยมันไม่มีนั่น กิ่งไม้ไม่มีอะไรตรงนี้ไปเนี่ยรถขูดมันไม่เข้ามันมีอยู่แต่มันไม่เข้าครับ
วางต้นน้ำฉาเหรอ
ครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้นไม้แห้งๆเนี่ย
อ๋อแสดงว่ามีคนมาดักบ่อยที่มันถึงรู้อ่ะ
นั่นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ชื่อพี่อะไรนะเผื่อเขาสนใจอยาก จะซื้อไปเลี้ยงไปศึกษา
อ๋อ <laughs> ชื่อพลครับชื่อพล
ชื่อพล
ครับ
ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่
นามสกุลอะไร
พลดงกวาง
พลดงกวางเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่
ครับ
กับคุณลุง
ลุงร้าย
ลาย
ร้ายโอ้โห
ต่อนกวักผมไม่ได้นกเขาเขา
อ๋อตอนนกกวัก
ครับ มากับเขาแหละเจอนกดีๆก็บอกเขามาต่อ
มาเขา มาศึกษากัน เราก็มาศึกษานกเขาก็เขาก็ด้วย คือช่วยกันไปช่วยกันมา
ครับช่วยกัน
ขอดีๆแต่เขาก็มาดูมาชมอยู่พักนะผมถึงให้เขาเขาก็ไม่เอ่ยปากขอ อันนี้นกต่อใช่ไหม
ไก่แจ้สวยไก่สวยงามครับ
ไก่แจ้สวยงาม ผมเรียนอยู่พัง อันนี้ เขาใหญ่เหรอ
นี่นกต่อครับเขาใหญ่
เขาใหญ่นกต่อนี่อยู่กันมากี่ปีแล้วตัวเนี้ย
นกต่อ ตัวนี้ ได้ปีกว่าครับนกใหม่
อ๋อแล้วถ้าอยู่นาน
ไม่ได้พาไปเลยอ่ะ
ๆที่มารกรรมอะนะ นี่นกต่อ
ลูกสองนั่นแหละ
เขาใหญ่เขาเรียกเขาใหญ่เนาะ
ครับนกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่
ถ้าดู